ป่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเดินดูนะครับรถทั้งหมดที่จะปล่อยในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าโชว์รูมนะครับ ตอนนี้ที่พี่ต่ายถ่ายก็ประมาณสักเจ็ดโมงสิบนาทีพี่ต่ายก็มาถึงโชว์รูมตั้งแต่หกโมงเช้านะวันนี้ ให้ดูบรรยากาศกันไปก่อน ใช่คันนู้นไหมใช่คันนู้นไหมอันนี้ก็จะเป็นรถโชว์ทั้งหมดรถเริ่มลงเยอะแล้วนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูว่ามีรุ่นไหนกันบ้างแต่ว่าวันนี้เราไปดูกันก่อนนะครับว่า จะมีรุ่นไหนบ้างที่ปล่อยนี่เริ่มใช่คันนู้นไหมไม่ใช่นะครับเริ่มจากเจ้าคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเจ้าคันนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยน้องเนี่ยดูเตะตากว่าคันอื่นมากๆเลยอันนี้จะปล่อยนะแต่ว่าข้างล่างเขาไม่มีที่จอดกันเพราะฉะนั้นแกนะก็ต้องมาโชว์อยู่ด้านบนเพื่อรอลูกค้ามารับนั่นเองคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับจะเป็นของ บี บี ชิตนั่นเองเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้สีบรอนซ์เงินราคาจะอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทมีให้เลือกอยู่สีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินกระจังหน้า แอล ดี เอ นะครับก็จะเหมือนกับกระจังหน้าตัว Z เลยคือเป็นกระจังหน้าสองชั้นแบบโครเมียมไฟหน้าก็จะเหมือนกับตัวท็อปรุ่นอื่นๆนั่นแหละแต่ว่าเขาจะเป็นตัวรองท็อปนะไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี นั่นเองนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าตัวเตี้ยจะไม่เหมือนตัวยกสูงนะตัวเตี้ยไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะอยู่ด้านขวาแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนั่นเองอันนี้หมายถึงว่าเราหันหน้าเข้าหาตัวรถนะมีไฟตัดหมอกมาให้เกรด แอล ดี เอ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าของเขานะครับหนึ่งแปดเก้าห้าป้ายสวยมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าคันนี้ถ้าไปใส่ชุดสเกิร์ตนะพี่ต่ายว่าสวยมากๆโอ้ ยางนี่ เขาไปใส่ยางลายอะไรทำไมมันดูเท่ขนาดนี้ โอ้โห นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นลายยางนะพี่ต่ายให้ดู นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไปทำอะไรมาใส่ยางอะไรกันเอ่ยอ่ะเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้น้องก็จะมีการไปเปลี่ยนมาเนาะโดยปกติแล้ว Max เดิมนะครับจะเป็นเหมือนเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวคันนั้นคือเป็น Max สีบลอนด์ขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองเบอร์ยางก็จะเป็น สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สิบ สิบหก นะแต่ว่าคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเป็น Maxing ขนาด สิบแปด นิ้วก็จะเป็นเจ้าตัว เอฟ วัน ไหมอืมนี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูตัวนี้นะครับจะเป็น ห้า ก้านเพราะฉะนั้นมันต้องใส่อะแดปเตอร์เพิ่มก็จะมีการล้นแน่นอนสำหรับสายล้นนะอ่ะเรามาดูนี่ นี่ครับนี่ Maxing ขนาด ห้า ก้านนะครับตัวนี้นี่ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูก่อนมันจะเป็นตัว เอฟ วัน ไหมถ้าเขาเรียกนะถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดนะอืมก็จะมีขนาดอยู่ ห้า ก้านแล้วก็น็อตล้อ ห้า ตัวนะตัวนี้ต้องใส่อะแดปเตอร์เพิ่มนะครับนี่เราเห็นไหมตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวอะแดปเตอร์ ต้องใส่เพิ่มเพราะฉะนั้นคือใส่หกออกห้านะถ้าไม่ใส่อะแดปเตอร์มันไม่ได้เพราะว่าตัวเดิมมันจะมีอยู่หกนิ้วใช่ไหมไม่ใช่หกนิ้วหกรูนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวครอบคาลิปเปอร์ไม่ใช่ครอบคาลิปเปอร์มีให้ตรงนี้แล้วก็ตัวครอบดุมล้อมีมาให้น็อตล้อก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม็กซ์ของเขาอ่ะเบอร์ยางที่ใช้จะเป็นตัวไหนก็โอเคแหละเจ้ายางตัวนี้ก็ถือว่าขายดีมากเลยเจ้ายางซูเมกนะครับเบอร์ยางที่ใช้สเต็ปหน้าก็สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปดนั่นเองนี่ เป็นเจ้าตัวยางซูเมกนะที่เราเห็นเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขา อืมอันนี้ให้ดูเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างเวลาที่เจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้แต่งเสร็จระบบความปลอดภัยนะครับ เอ บี เอส มีมาให้นะถุงลมนิรภัยคู่หน้าทีนี้เรามาดูกันบ้างด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นแม็กห้าก้านเหมือนกันนี่ก็จะมีการใส่เจ้าตัวอะแดปเตอร์มาด้วยนี่ครับนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้นะเบอร์ยางด้านหลังก็จะเป็น สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด นั่นเอง อ่ามาดูกันว่าจริงไหมยางซูเมกเหมือนเดิมนะครับนี่จะเป็นตัวนี้ อืมก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทางโอ้กันชนท้ายถอดด้วยถอด <laughs> ขายไหมขายไหมมีลูกค้าเจ้าต่อเออ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้นะครับก็นะครับด้านท้ายเมื่อเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ นะถอดกันชนท้ายออกน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะเหมือนตัวเกรด S นะครับเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัว แอล ดี เอ เขาจะมีไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เนาะแล้วก็ตัวกล้องมองหลังและมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคันแรกนะเดี๋ยวเราไปดูคันที่สองกันบ้าง นี่อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพี่ต่ายไม่ตัดกล้องแล้วกันเจ้าคันที่สองก็จะเป็นคันนี้นี่ คันที่สองก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แซด พี นั่นเองอันนี้ก็มีการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวคงจะมีการมาเช็ดทำความสะอาดอีกทีหนึ่งอะเนาะอืมพอเมื่อกี้พี่ต่ายเห็นขี้นกด้วยคันนี้ราคาอยู่ เก้าแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ กระจังหน้าโครเมียมนะเป็นตัวท็อปตัวนี้ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาตัวเกรด แซด พี เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กซ์ขนาด สิบแปด นิ้วเป็นแม็กซ์สี ปัดเงานั่นเองแล้วก็จอดด้านนู้นเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดูวันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะวันนี้ถ่ายคันนี้ดูก่อนอันนี้ แซด พี นะสีขาวมุก เก้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท เป็นคันนี้เลยแล้วก็ตัว แซด พี ยกสูงนะครับตัวนี้มัน แซด พี ก็จะมีแต่ตัวยกสูงแหละเมื่อกี้มองไม่เห็นในตัวขี้นกเนี่ย เนี่ยนกมันจะขี้เยอะประมาณนี้อันนี้เราก็ต้องเดี๋ยวมาเช็ดเอาอีกทีหนึ่ง ครับ <laughs> เป็นของ เอฟ ซี พี่ต่ายเองคันนี้นะครับแต่ว่ามันมีมันมีตัวพลาสติกแรปไว้นะไม่ต้องตกใจด้านท้ายของเจ้าตัว แซด พี คันนี้น้องก็จะมาพร้อมกับกันชนท้ายแบบ built-in นะแล้วก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มือจับเป็นมือจับสีโครเมียมนะครับตัวนี้มาพร้อมกล้องเก้าอ่ากล้องหน้าอ่ามาพร้อมกล้องแล้วก็หน้าจอขนาดเก้านิ้วนะนี่ อืม จะเป็นแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราไปดูคันที่เหลือกันบ้างไปว่าซ่อนอยู่ตรงไหนกันบ้าง นี่ แก๊งดาวลูกไก่นะครับจะจอดอยู่ฝั่งนี้นี่เองซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าที่จอดอยู่มันเป็นตัวเกรด Z ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นของพี่ต่ายของเหมียวของหนึ่งเนี่ยเอามาดูกันคันแรกนะครับนี่ก็จะเป็น เจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นั่นเองคันนี้พี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูไปแล้วนะก็ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่ คันนี้จะเป็นของเซลเหมียวนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมส่ง แล้วก็ตัวด้านหลังล่ะด้านหลังก็จะเป็นคันนี้เหมือนกันโอ้ตัว Z ออกเยอะมากๆเลย นี่ คันนี้ก็ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองเพราะมันเป็นรุ่นเดียวกันนะเออแต่ว่าคันนี้นะครับของเป็นคันนี้จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทางที่ปรึกษาการขายคงจะมาลงแว็กยางอันนี้ยางที่เขายังไม่ได้แว็กนะ เขาจะออกด้านๆกว่านี้เดี๋ยวเราจะมีสเปรย์มาฉีดนะฉีดฟืดเนี่ยเขาก็จะมีความเงางามเลยนี่ อันนี้ก็ยังแรปไปอยู่ก็คาดว่าจะมีการดึงออกแล้วเช็ดนะครับออกวันนี้นะ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ขายดีมากๆ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอีกคันนึงล่ะนี่อีกคันนึงก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเจ้าตัว แอล ดี เอ ตัวเตี้ยตัวนี้นะครับเป็นแคปรองท็อปเนาะก็ตึงถือว่าขายดีมากๆเลยแหละเพราะว่าอ่า หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน แต่ว่าที่ได้ไปก็เนาะไม่ว่าจะเป็น กระจังหน้าสองชั้นโครเมียมก็ได้มาเลยคือหน้าเขาจะเหมือนตัวท็อปเลยนะ L เนี่ยมาย่อมาจาก Luxury คือเขามีความหรูหราคือจ่าย หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ นี่โปรเจคเตอร์ก็จะเป็นเลนส์ตัวนี้นะเนี่ย เวลาที่เรา ส่องสไลด์อ่ะเวลาไป present หน้าห้องอ่ะจะมีตัวนี้สังเกตไหมโปรเจคเตอร์มันจะปรับแสงได้แต่ว่าแสงมันจะไม่กระจายนะครับ นี่ คันนี้เดิมๆเดิมๆก็มาพร้อมเจ้าตัว Max ขนาด สิบหก นิ้วนะครับระบบความปลอดภัยของ แอล ดี เอ คันนี้ก็เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้าโอ้ถือว่าสุดๆนะอืมไม่ธรรมดาเหมือนกันรุ่นนี้ บางคนบอกว่าถ้าตัว S นะได้กุญแจรีโมทมาเหมือนเจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแน่นอนกันชนท้ายเกรด แอล ดี เอ คันนี้มีมาให้คันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะครับนี่ นี่กันชนท้ายจะเป็นแบบนี้ถ้าถอดออกก็จะเหมือนกับเจ้าตัวสี่ประตูเมื่อกี้ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูอ่ะอ่า เสียงเริ่มไม่มีแล้วเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะเบอร์เบอร์แต่เช้าเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกินยาแล้วก็พักผ่อน อ่าคันนี้ก็จะเป็นของน้อง จิรารัตน์สุขสมบูรณ์นั่นเอง เอฟ ซี ของพี่ต่ายที่อยู่จากศรีสะเกษเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว รอน้องมารับ เมื่อวานแชร์ location ให้แล้วนะ ไม่ไม่แน่ใจจากศรีสะเกษมาเนี่ยจะมาถึงประมาณกี่โมงเออ แต่สงสารลูกค้าแล้วมาแต่เช้า จะไปส่งก็ไม่ยอมอยากมารับที่โชว์รูมอยากอยากมาเห็นโชว์รูมของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ยเออ ว่ามันเป็นยังไงนะ เห็นหัวร้านถ่ายลงทุกวันทุกวันอ่ะโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายก็ไปเตรียมเอกสารที่จะขายอีกคันหนึ่งก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรพี่ต่ายถ่ายให้ดูตอนที่ลูกค้ารับมอบรถเด้ออ่ะเดี๋ยวไปก่อน